สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนครับ มาดูรถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าในรอบ สาม ปี ในรอบ สาม ปีครับพี่น้องที่เพิ่งได้ล่างครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง นะฮะ สวยใสสแวักแก๊กสวิงกิ้งกันเลยทีเดียวนะครับ สีแดง นี่ด้านหลังเป็นมังกรนะครับล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูนะฮะมาดูครับผมพาทุกท่านมาดู รถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับผมฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจพี่น้อง เจ้าภาพทุกท่านเลยด้วยครับ ถ้ายังไม่มีรถแห่ก็คิดถึงรถแห่ของพวกเรานะครับ รถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับผมวันนี้อาบน้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้อาบน้ำ เช็คระบบพร้อมที่จะรับงานทางคณะเจ้าภาพทุกท่านทุกคนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ เรียบร้อยโดย ช่างประจำของเรานะครับ เอี่ยมสะอาดใหม่จด สวยใสไร้ริ้วรอย ต้องบอกเลยว่าจากไทยทอยยันร่องนะครับไปเดี๋ยวพาไปดู รอบๆนะครับ สีแดงนะครับผมสำหรับเจ้าภาพท่านใดที่ชอบสีแดงคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวไปดู เครื่องกันนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ฮีโน่นะครับผมวิกเตอร์ยังใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต้องบอกทุกคนเลยว่าล้างใหญ่ในรอบ สาม ปี ล้างใหญ่ในรอบ สาม ปีเลยนะครับเดี๋ยวจักหน่อยสิ test เสียงให้พี่น้องฟัง ท่านไหนที่สนใจนะครับผมฝากรถแห่ของผมไว้ด้วยนะครับรถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับที่เด็ดเมืองศรี ต้องคันนี้กระหึ่มทุกพื้นที่นะครับ two in one มีทั้งเวทีและรถแห่ไปในคันเดียวกันนะครับ แก้ว